สีดิสีเนาะเออใครรอ่ะโอ้ยขนาสีไม่ใช่สี่ใช่สีดำเสาวสาสีสิเสาสีรวมเบิด์อะพวกอันนี้นะโดยเล็กเล็กอัที่ว่าเล็กชิปตัวนี้นะโดยสิบเมตร สบายดีพี่น,อน้องเนาะมาตอ่อกันบ้านนี้พี่นออออ้องเยทางอ้ายเพิ่นเดินทางมาฮอดแล้วพี่น,อน,น้องเนาะอ่าก่อนอื่นถามอีก่อนพี่น้องเนาะชื่อ,อยังไงจ้ะซื่อรถไอ้รถพี่น้องเยเนาะอ่าประจําการอยู่บ้านพน้นซานของทางอ้ายสมบัติแต่กับทางเอกเกษรตอนนี้ยังเห็ดอยู่บ่อ้บ่ได้เ็ดแล้วตอนนี้ยังถาเพื่วบัลลี่ลงมาเพื่ออ๋อถ้าทางบัลลี่เอาลงมาก่อนเนาะแต่ว่างานนี่เพิ่นวางไว้ให้อย,ยู่เหมือนบ่โดยโอ๋อ แต่ว่าในช่วงเวลาก็คือเฮาฮู้กันแหละพี่น้องเนาะรอชะอก่อนก็มีแต่ว่าอ่าบ่เสียงจะเอาอ้ายเพิ่นมาต่อเติมบ้านเฮือนซานของทางน้องอุทัยเฮาบาดนี้เดี ondan, <Ms plural issions> ๋ยวพูดคุยนํากันในตอนนี้เลยพี่น้องจักอ่า3-4นาทีจังไปเบิ่งตัวจริงเพิ่นละบาดนี้เนาะเนาะกที่เฮาได้คุยกันมื้อนั้นนั่นอ่ารวมเลยน้อยเนาะโดยรวมบ่ยทั้งขึ้นอ่าหลักๆเลก หลังคาชุดหลังคากับติดไม้เป็นอะดมเป็นไปคือชุดนั่นก่อนนะคือมือสองไปหน่อยแต่วันนี้ครับว่าเป็นแผนแล้วทางพอ่นจะแบบรวมค่าสร้างไปเลยนะไปหน่อยชุดล่างน้ำชุดเทิงน้ำทั้งก่อทั้งโบกเก็บเสาราคาเทพื้นราคาก่อเทคานนั่นเนาะป้าถือว่าหลายไปหน่อยเนาะรวมรวมในค่าเบสเดลยนั่น ตัวไรน่ยสามมื่น้าตันนั้นท่ว่ากันท่วากันนะสามมื่น้าเนาะที่เราได้คุยกันตอนนั้นหลโดยโยดยก็รวมทั้งติดบ้านน้ำบ่อยดยติดบ้านน้ำพี่น้อยสามมื่น้าเนาะบ้านบ้านทางนองอุทัยนี่คมกว้างกับคมยาวนี่กับเพื่อนไอ้สมบัตินี่ซ้ำกันบ้ายก็ถ้าเป็นไรแล้วตรงนี right ้ที <S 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 ่ยาวก็ได้บัดเพื <t <t ่อไม่เอออกหนาออกหนาได้มันออกไหนมาอีู่ช่องเสา เมนเขาเขาซื้อเสามาแล้วสองสองต้นแต่ถาว่าตัวใหญ่เ่กับซิ่โบซ้ำต้นใหญ่พว่าเขึ้นในสมบัติมันมีู่โตอยู่แปดเมตรตัวนี้มันชี้เจ็ดเมตรป้ายตัวเนี้ยเจ็ดเมตรเศร้าบอกที่เราแทงกันเหมือนโดยมันห่อหนึ่งสามเมตรหกสิบสองห่อถือไปเมื่อกลโตอยู่เจ็ดเมตรเศร้าบ่นมันออกมาทางไหนสักสองเมตรหรือสองเมตรห้าสิบกะมันที่โตอยู่เกือบเก้าเมตรสิบเมตรพอดีบ่เนี้ เลยลวดแท่งหนาเด้โดยดูเพราะว่าดอกคอนมาเนาะแท่งหนามันแต่มันไม่นี่พอดีป้วยตามที่สร้างมาเอาเอามามอบให้ถ้าตามที่สร้างหรอาทิตย์พอดีแหละถ้าตามที่วิว่าวกระบวนัานได้โดยพอมไม่ไม่เป็นลมอยู่ผมมันเป็นลมซิผ่นพุ่นไหนอือืมนั่นแหละนี่ซิเนเป็นลมลองเบิ่งหน่อยเนาะแต่ผมพ่อจังมาตาขาดกะ ถั่วลายบป็นล้วถั่วเลือกับถั่วลายเนี่ยดูอาตอนนี้นั่นนี่และทีมงานนั่นนึกน้องกันจะค้นน่ะนี่ก็บซีหาคนนะซีหาค้นดูชีเร่อเรียวอยู่ดอกพี่น้อยเฮ้ยแค่ประมาณนี่แหละปีใหม่ประมาณหาเมื่อนี่ก็เห็นคืบหน้าแล้วเนาะประมาณปีใหม่นะปีใหม่มาสำเร็จเบิ้ดเลยปีใหม่กับมอนี่กับบางทีเสาร์เจ็ดเนาะเสาร์หกเสาร์หกเสาร์เจ็ดน่ะกัประมาณอยู่ 189หรือ20มื้อแน่โดยคือว่ายังบ่ได้มีงานอื่นรับอีกเนาะมีแต่ประมาณนี้โดยโดยกับนึงมานั่นอันบ้านอยู่ใสหนาไก่เด้บ่ไก่ไก่เติดอยู่บึงบะกลัออมาติบึงบะโอันทีมงานก็มาอยู่มองเดียวกันหมดเลยเนาะเดียวกันเิดอือก็คือหามาเฮ็ดตอนเช้าแล้วตอนแลงก็กลับพี่น้องโดยเนาะโดยอ่าเรื่องเรื่องข้าวน้ํานี่เฮาดื่มถามกินอยู่น้ํา เพิ่นดึงบอดี๋ยวว่ามาสีเห็ดในใดในราคานี่ถือเขามากินนี่แหละนยอยู่ไนกินกับซื้อไอซื้อมากินนี่ยแหละอ๋อหนุหนุเอาเอาเป็นว่าเอาตามความคิดนเห็นก็คืออ่าถ้าทางครอบครัวเพิ่นมีนายอยู่ไนกินกะเอาให้ทั้งไอช่างหรือว่าถ้ามองเห็นการหนึ่งเขาหนึ่งหน้าไหวให้เปนมีก็ดีขึ้นกันซอยต่างคนต่างซอยกันเนาะแต่ว่าคือในในลุ่บึงแล้วก็ทั้งหอเพื่อนน้ำบชื่เดือดดอก เสียดดอกเรีรงเองนี่นะยังอยู่เรื่องกินไม่ได้ว่าเพิ่นมาเหตุการณ์ที่งานตอนแรกเพิ่นก็กลับเมื่อ<ด>ไปกลับมาแบบนี้เนาะบ่ม,มีการนอนอยู่นี้โดยาถ้เป็นไฟนี่อยู่นี่เด้ออ้ายเด้อเฮือนนี่แหละข้างนี่แหละอย่างนี้เนาะแม่นต่อจากเพิ่นมานี้โดยโดยแต่ว่าสายไฟก็อ้ายต้องมาอกีกโดยมีปัญหาแบบนี้โดยเนาะอ่ะดีระบาดนี่พี่น้อยก็มีแต่ฉีด พ้อดำเนินการได้บุกเล้วบ้าบ่เนาะเพราะว่าอุปกรณ์เขานี่มีครบแล้วบม่มีอย่างที่จะขาดประองครบเบิดแล้วงบเข้าไปเบื้องหน้างานน้ำกันจักหน่อยน้อยเนาะไปพี่หน่อย,ยไปทักทายทั้งครอบครัวคนน้ำอ๋าโขาอ่อนใช่เนาะเล็กเกลเลยกอากาศอ่อนแสบบีบี ีลุงกันดีหนึ่งเข่าวอนี่่พีน้องไงบายดีเนาะบายดีเผื่อทางให้สร้างเด้ออันประตูเด้อสร้างมาได้เด้อประตูสบายดีอานอนได้สบายดีวันนี้ชิได้อันเบิ่งเพิ่นเด้อวันนี้เด้อนี่แหละพาเพิ่นมาเบิ่งงานน้ำเย็นอ่ากับเข่ากับน้ำหลายคนอันนี้เพิ่นเป็นตัวแทนเนาะดูอ่าเดี๋ยวเชือจับกล้องขนาดเนาะ ขอดนะเชียงหัเยขอบัมงเก่าแท้อบาทเย็นเด้เีบยเอ้เีมีแต่ว่าเดี๋ยวจักนอยเนาะเดี๋ยวพูดคุยกำหนางานกำไรมันก่อนเยนี่แหละพี่น้อเอาแท่ห้องนี่เป็นชงม้นเอาตัวนี้จังว่ากันตัวนี้ตัดออกก่อนเอาตัวเงินใหญ่ก่อนเศรษีสามเมตรได้สาเมหนึ่งตามที่ตามที่คุยกันนั่นแหละเม้นอคือว่าสี่เม เมนบ่ปัดเบิรงเนี่หาลืมแล้วไปจ้ะสีน้าดำบ่สีนี่แหละนี่นะก็ได้สีบ่โดยอ๋อสีคือซ้ำเลยนาะลืมแหละเฮ้ยกันสีนี่สีเนาะเออไข้รดอกสั่โอ้ยหนักสีไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีดำกว่าตัวนี้อยู่นี่โดยอันท้าห้าวต่อออกมานี่กัคอนทั้งหน้านี่ซ้ำกันคือกันไหว อันคอตดแล้ก็ซ้ำกันนี่แล้วก็ซ้ำนี่เราได้รับเดียวเลยรารับโดยเท่าไหนะห้องตัวนั้นนะห้องตัวนี้มันซีเมนท์อกซีปเพรตัดึงมาใช่ไหมดึงมาดึงเรีแต่สีเอาสีเอาจักจักเมตรสีเอาการเอาซ้ำนั่นก็จะก่วงแน่นอนโดยก่วงก่วงก่วงอะไรการเอาเอาตามขนาดไม้ที่ไอวัดมาแหละง่ายสุดดีมันจะไม่ฉีดไปทัดต่อไม่ฉีดไปบุเชียเนาะ สามเมตรมันสิเตอได้ค่ะสามเมตรตรงนี้สามเมตรพอดีเนาะโดยโดยโดยสามเมตรแค่พี่น้องเยโตออกมานี่แหละรูปร่างโอ้เป็นเสาเป็นยังมันหยุดแตกแน่ทตึงๆผมว่ามันเสียแนั่นว่าผมมีปัญหาบ่าปัญหาในเสาเน่ยมันล้มเข้าในเน่ะเสากลางเสากลางบ่โดย ล้มเมื่อกี้เสาเนี่ยเสาเนี่ก็ลโมเปมนตั้งเสาอย่างล้มเลยเนาะโดยเสาเป็เสาใหญ่ตัดดัดยากตัดบ่ได้ดูเนาะคานเทานี่เฮ็ดได้ได้อ้านี่ฮะคานเท่านี่สิเอาซ้ำหนีเลยบอกเท่าอะไรเลยถือเอาขึ้นดูกระไม้ได้ตามสร้างได้นี่นะเอาไปเทเอาซ้ำหนีก็เทเทเลยบอกเทห่อนี่เป็นคานเลยนี่ใส่เท่เทหอนี้อ๋ออันคานล้มหะือบริเท่เนาะคานล้มคานล้มตัวไหน แล้วขานตัวนี้แล้นี่กระนี้แล้ขานหลุมขานเอวมาหนีิขานเอวตัวนี้เนาะโดยอ้องอาหารไปหันมีแต่ออัน้งิกอเสริมกอเสริมนิดนึงกอเสริมมันได้ระดับกันนะถ้าถ้าเที่ยวแต่ก็ตัวนี้ระดับตัวนี้ทีตัอเสริมไปนี่มันได้ครับกอเสริมคือหนึ่งแม่เอาเท้าขานได้แบบเนาะโอ้ยโอ้ตัวแดงเนาะย่งนี่แดดแดดแดด นนเนาะเปน็นอุปกรณ์เท่านี้ครบแล้วแฮ่ทรายดินบล็อก,น,อกน้อยเนาะแต่กาปูนปูนเล็กเล็กมาเนีค้คานโดย<ห>เดี๋ยวเขา่าโฮมก,ก่อนน่้อยู่ในก้อนเนาะโดยอันนะบาน,นี้ไม่เท่านี้ก่ครบแล้วเนาะมีแต่จับยอยซอยเบิงอัน,อนตามมาบานี้เป็นอุปกรณ์นี่ต้องชุดข้างล่างนี่ต้องเป็นเด็กน้อยเนาะเป็นเล็กไม่ก็พา ไม่ใ้แป้นเลเแป้นเที่ยวที่เขาแบบเที่คาเอาไม่เที่คานโดยไม่เที่คานี่ใช่จักเพนหนึ่งเสิีเทสบาทเดียวนึ่งเดเด้อหนึ่งคบ่บาทดอกละเท้ากลางกลางย่งประทศเทยอกลางรับเมาก็ได้นะับเอาเอามั้งนะะับเมาก็ได้อจะแปดเพนเขก็ได้เทสเทอหละเครื่องแปดเพนเนาะโดยแปดแพนพี่น่อยล้วก็ อ่าเล็กเขาได้ไงทั้งเอาเลี้ยงมาเลย <entendeu? S 3> อ้ <rik decorative S 1> อมเบอรทั้งนี่แหละจบเลยทั้งทั้งทั้งล่างทั้งเล็กปอกทั้งลวดทั้งอย่างเด้อตัวลุมตัวลุมเล็กขาดเนี่ยใเอาใยใ่ในนั่นหนึงเล็กขาดขาดลุมนี่เอาเล็กซิปเล็กซิปกับเล็กซิปตัวมันนะเล็กซิปตัวใหญ่ในน่ะตัวลุมตัวเอ็นมันงแต่ทั้งว่าเล็กซิปน้อยก็ได้เล็กซิปจอยธรรมดานะโดย

ทางลุมเนี่ยก็สี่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 เป็นแปดแปดสิบหกสิบหกสิบหกหนึ่ง,องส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 าวสาวสี่สิบ ข้รวมเบิดพาะอันนี้นะโดยเล็กเล็กอธิบาเล็ก10ตัวนี้นะโดยตัว10เมตรเล็ตัวนี้รวมเบิดทั้งเบิดละเฮาใส่งกมงหยังเนาะบบ่เลย24เน24เล็กปอกด้วยเล็กปอกก็จักนนก็ได้จัก15เล็กปอกมา15 15เนอ่าดมัดก็มาจักมัดก่อนจัก3 4มัดนี่แหละ3 4มัดเนาะโดย โอเคอาตามนี้แหละพี่น้อยตะปูกอันนี้เราสองโลก็ได้ก่อนโดยอเมนาตะปูฟกตะปูตอกตะปูฟกตะปูแปดตะปูสิบแปดแปดนะฮะหกแปดเก้าแปดสิบเนาะโดยย่างละย่างละสองโลย่างละสองโลก่อนโดยมันบุพฟ่อนยังมาจังว่ากันไหมโดยโดยคือในในชุดนี้มีแต่ใช้ตะปูไม่ได้ใช้น็อตใช้ย่างเนาะโช้ยตะปูย่างเดียวน่ะเนาะโดย อ๋อโดยโดยดยอ่ะก็มีแต่ว่าอุปกรณ์กับเพิ่มเติมกับมีแต่เล็กครับตะปูนี่เด่นหน่อยเนาะพวกนี้เนาะไม่ก็พาก็ไม่กุพาไหม่เทคานพวกนี้เนาะแล้วก็เอาไมมัดมันได้จังมัดเด้อไม่มัดเด้ไม่มัดโดยมาเทคานนั่นก็ได้ยึดกับอ๋อต่อตัดต่อยึดต่ออ๋อเป็นมีมัดเป็นโค่นเทไรโบนั่นนะ น exactly uh, like, right. ั่งแบมีจอแท็กเส้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเงินมันก็อยู่ที่อยู่ประมาณหาซิปโนเส้นละซิปเส้นนี่แหละประมาณซิปเส้นสองเมตรนะโน่โน่ฮะสาบานนี่เนาะไปไปนั่งอยู่เตียงกับนันครอบครัวเพื่อน่อนบ้านนี่จักหน่อยพี่น้องเยอากาศนะมาเป็นหลึกเถอะนั่งนี่นะโดยโดยโดย อ่ะมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตาเพป็นก้อนบ้านนี่เพื่อนน้อยโอ้ยจ้าเนาะมานั่งบนหัวนนอเนาะปโอ้ฮึนะกะอันรายละเอียดกะถือว่าครบหน่อยเนาะโดยถือมามื่นในบ้านมรือหื่นได้อบ้างหมื่นเอิญก็ได้มื่นเอิญมื่นอิญเพื่น้อยมาไม่แต่ให้ทั้งภาเสียงนั่น ตัวตัวต้นตัวลำลังเนี่ยที่วานแยกได้ตัวเล็กพวกอันนี้เลยอ๋อเล็กได้ได้เมื่อนี้อ่าบนนี้เนาะกับอันแป๊ะเนี่ยโดยนะเพราะว่ามาเมืออื่นที่แต่ตัวนี้ลงมือตัวนี้ก่อนอ่าเราลากได้หนี่เขาเริ่มเริ่มชุดข้างล่างก่อนบ่ไอ้เทคานก่อนบ่สเทคานนี่ก่อนพอจากเทคานจะตั้งเสาทั้งหนาเลยก่อนนาจะได้เห็ดพร้อมกันหลังทั้งทีอ๋อเพราะว่าจะได้ขึ้นหลังคาพร้อมกันเลยโดยแม่นาเนสหน่อยนะหลักๆเลยก็เดียว พูดดีว่าสําหรับทางเล็กนี่พี่น้อยทางลุงเฮิมมาจะอันนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบ่งน้ากันมาจะทันหนึ่บ่มาคุยน้ากันกับลุงเพิ่มมบ่เพราะว่าทางห้านก็ต้องสร่างพ่น่วงหน้าอีกนะพี่น้อยวันทิศสำนักหมู่เนาะนี่เพราะวันทิศกาได้อยู่เพราะว่าอันนี้พ่นหูวแล้วดีจีาะแต่ว่ามันขึ้นดองเทอกับรถพ่นมีปัญหาแบบนี้เพะอาจจะร่างมาแบบบ่ทันเวลาเดี๋ยวคุยกับทางลุงเบิางว่าลุงจะรับผิดชอบทางเล็กพี่น้อยเนาะ เด็กกับเสาซีเป็นบ้านเสาซีเาเด็กปอกกับซิมหะรูดกับประมาณสามซีมัดเนอะเป็นทั้งตะปูเดียวไปเชื่องซื้อมาก็ได้แล้วกับทั้งทั้งไหมเทคานเอาชุดข้างล right. <4 yourself. S 1> ่างก่อนเนอะดูข right. right, right. sí, ้างล่างแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขึ้นังคาอ่ะบานนี้ก็ชีได้เห็นกันเลื้อยอีโดบานนี้พี่น้องมาเยี่ยมมายามยืนเห็นกันเลื้อยี่ดบันเนาะ อาจจะเริ่มมืออื่นน้อยเนาะโดยอ่าเริ่มมืออื่นพี่น้อยมืออื่นแหละมืออื่นมานการหาเป็นบ่กอะไรหาคนพี่น้อยทีมงานเป็นมาบัญหาคนอ่าทีตัวเติมบ้านนิสซานไอซ์สมบัติอะไรตอนนั้นก็สต็อปก่อนเพราะว่าทางมอเดีเขาอยู่เหนือพุ่นยังมือท่านไี้มาก็พอดีเลยง่ายๆเพื่นมาบุกตัวนี้ก่อนเนาะมาดำเนินการตัวนี้ก่อนทามากก็ต้องการกันสลับมบนเบื้องกันช่างว่ากันอีกรอบนึงเนาะ ป้าดูป้าสามีได้ว่าตามนี่น้องายเนาะในราคาค่าจ้างกะที่เขาคุยกันท่าไหล่พี่น่อยท้งก่อหล้วกาเทขานแต่เอาดินเข่าเนาะเอาดินเข่าเพราะดินดินเข่าแล้วกาเทพื้นเทพื้นเทพื้นแล้วแล้วกาจะกอบะเนี่ยก่อท้งติดตั้งมุกบอยยางเบิดอัท่าไหล่พี่น่อยเก็บเสาเนาเก็บเสาอสาบติดอาบานเนา ชุดนี้ก็จบไตขึ้นทึงหลังคาหลังคาเนี่ยขึ้นหลังคาทั้งติดพดานคือว่าจบเบิดทัแหละไป่น่อยเบิ้เนาะคือว่ามีแต่ว่าอยู่ได้นะอยู่ได้เลยอยู่ได้แบบว่าอบุมมีหูมีอห่ังนะพี่น่อยอยู่เลยในราคานี่สามหมื่นห้าน้่งเนาะก็ถือว่าพอแพงบ่เกินพอดีงามก็ถือว่าน่าพ่นก็ถือ่เอาถือได้ไป่น้อยเพราะว่าตามที่เขาคุยกันนี่ แรกๆก็คือมันหลายขั้นตอนวันนี้ทางพอพ่นชดช่วยทางเรื่องนะคาพ่นถามมาเสียงแล้วเนาะก็ได้คุยกันเปลี่ยนแผนกันไหมบ้านนี่พอเพ่นโอนเงินมากัดจิตปจ้างร่วมกันเลยฮะตามนั่นน้อยเนาะโดยอันนี้อยู่ในกินกับม่แต่อย่างให้ถ่ายอย่างให้งานเร็วก็ขึ้นอยู่กับครอบครัวทางประตูเนาะอยู่ในกิ่นเหนุอยู่ในกินไว้ เพ um. actually, course, ิ leave, the ่กินได้กับเพื่อนชื่อช่องผงานถ้าว่าเขาน้าสั้นปลาเพราะเพราะกินยางเพื่อนกออกไปกินข้างนอกมันเกิดเวลามันเกิดชิงอื่นงานไปแบบนี้เนาะกินนี่เด้อแบบนี้นะทางมันถือมาเองดอกขนาเนาะเพอาะอันนี้เพื่อเพื่อเขาอันนี้จริงๆหรอกน้ำใจน้ำยังบ้านซานเขานี่แหละเนาะเพราะว่าเขามาเห็ดเชื่อให้ก็ต้องดูแลเพื่อนยางดีเหมือนว่าเพื่อนมาเห็ดเชื่อแล้วเขาจีเล่นลงให้ลงหน้าไปชั้นชี่กับพวกไอีกเนาะ มีเฮาเว้าเฮาเว้านี่ให้ฮู้นะแบบว่าอ่าเบิ่งแยงเพิ่นเนาะอือก็พอเฮ็ดเพิ่นซานเฮาได้แล้วก็บ่นั่นอือเอ้นนนีอยากอยู่ยินฮะก็มีแต่ว่าอาสิกลับบ้านด้บ่บดนี้น่ะโดยเนาะมีแต่ว่าอันเพิ่มเติมจังดที่เฮาสิโทรบอกเด้อโดยๆๆอเป็นเด็กเป็นหยังเนาะโดยๆะาเนาะมีแต่ว่า ทั้งครอบครัวบบบนี้เนาะนักนักเลยก็จะเป็นทางน้องอุทัยรับผิดชอบเรื่องเบริ่งแย่งฐานอ้ายเพิ่นต้องการยังกับขาดยังกับอกอ้ายเพิ่นเนาะโดยเพอผู้พันในยูนอีกินยังออ้ายบอกันเลน้ำในกันี่และอ้ายเป็นแท่งน้ำจำบายอยิ่งเนาะหัวน้ำก็อยู่ใกล้นี่เด้ดึงมานี่เด้เนาะเจ้าบ่ได้หญ่เท่านี้เนาะ ไม่หนาเลมันช็อปบัวได้มันหินมันหินด่านต้องรถใหญ่ในี่ยลดรถที่เขาใช้อันล้มนะต้องเครื่องใหญ่เครื่องเนาะใหญ่ต้องเครื่องใหญ่แต่ว่าเครื่องใหญ่แบบนั่นก็อีกราคาหนึ่งได้บ้างนี่ราคาก็ใหญ่อีกราคาก็ใหญ่แล้วก็เพิ่มไปอีกนะราคาก็ละ เผอหน่อยเนาะเลายแลเปลี่ยนเป็นวิธีแก้ตัวนี้ในครัวนี่ก็ใช่กับถึงเติบเป็นดอกนี่กันนะสาวเนาะมีแต่ว่ากันทีนั่นระบาดในเผอหน้อยตามที่คุยกันก็สีประมาณนี่แหละน้อยเนาะโดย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 มืออื่นพอกันมืออื่นยังพ่อกันบานนี้เผอหน่อยเป็นได้ไรจงมาว่ากันมาเพิ่งมาแย่งน้ำกันเนาะด้วยถือตัวต่อๆกันเรื่องร้านัวเรงร้านเรื่ โดยจึดจาอโดยอบดเออจงไดก็ฝากทั้งสร้างเพื่อนในเด้อพี่น้องเนาะกเป็นกาลงใจทั้งสร้างสงรถเนะสรถนอยโดยโดยเอาขาไมดเนะอบายดีได้เดยไปจึงบกันบัดนี้อยอะอไม่นกมีแตว่าเฮามาแจ้งบอกทั้งข่าวดีทังคัวส่าเจ้าเนี่ยเด้อ นี่แหละเมื่อจังจ้าแต่เมื่อนี้ก็ต่อไปก็จะพร้อมต่อเติมบ้านเนินซานเลได้ี้เนาะทุกมื่อทุกวันแหละบ้านนี้เพราะว่าเครื่องก็มาครบแล้วลายซ่องพร้อมีเช่าในกันจะบ่มีเช่าแล้วบ้านนี้อาจจะเป็นเม็ดเปลี่ยนไม้ล้วบ้านี้เนาะดูดูนงอย่างนี้หรอเนาะคอยบดจานเลยเนาะ เป็นใหเป็นใช้ข้ากะทั้งปูนทั้งยางกัดสิตามมาได้เรื่อยๆอยี้แหลกพี่น้องเยเนาะมีแต่คือเ้าคุยกันมีแต่ล้อสร้างมันเหมือนกันเหมือนก็คือว่าครบบับครบเบิร์ดเลยนะมีแต่ว่าล้าเล็กกัขึ้นอยู่ได้เลยเนาะแล้วก็อีกชนทั้ง้องน้ำของครัวนี่ทั้งนี่แหละพี่น้องเนาะถ้าเป็นไปได้กัมีแต่เ้าเห็ดเชียร์ปักเนาะสิี่ของครัวกับห้องนอนกัมเมนของน้ำต่อจากมองแท่งมังหัน เนาะอันนี้เคไล่ขึ้กันพี่หน่อยต่อไปหันแหละเนาะนี่แล้งยานนั่งดูเจ้าหน่อยเอาไปอ้บอุ้ของเหลกาเงินตามผู้ใช้แล้วหน้อยดูว่าดูเจคุณบอเด้งเจ้าของเด้งอะไรเงินอะไได้หน่อยอันนี้กับว่ากันพี่น้อยเพราะว่ากระทั่งพ่อเพิ่นฝากมาถามอ่าพ่อที่ช่วยช่วยค่าซากนี่แหละเนาะเมันว่า แมนพอน่อเพ่นก่ว่าอยากอให้ผู้เชี่ยงเนี่ยมาชี้แจงถามเบื้องว่าต่เป็นไปได้ก็อยากของน้ำกับของครัวนี่ต้องติดในเฮือนน่าจะดีสุดนะพี่น้อยเมื่อนี้กลมาเบื้องนางงานก็คือน่าจะได้อีกหรอกเนาะ้องครัวแล้วก็ของน้ำมาโตจากมงเทมองนั่นแหละเร่ต้องออกไปทางอื่นตัวไปหันเลยจบเลยไล่อยู่น้อเนาะเนี่ยนางงานกิดผที่ได้กิคิดอยู่ว่าถ้าอยู่ไก่มันก็ยากอีกู้เท่าเนาะ

กะตามนั่นเนาะเริ่มเริ่มจากมือเด้อเพิ่นสิสร้างอ่าเพิ่นสิเข้ามาบัดนี้เนาะดําเนินการให้เนาะเออเฮาก็สิบนเวียนมาเยี่ยมมายามด้วยหรอกเนาะมาเพราะว่าต้องอ่าอุปกรณ์ต้องมามอบให้เนยเนยนะกะมีแต่ตามนั่นระบัดนี้เพิ่นอ่าบ่เสีงก็สิขออนุญาตตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะกะในครั้งนี้เพียงรอดสําหรับทางในสมทบอ่าที่ยังยังอยู่ในตอนนี้สําหรับสโมสรยังท่านได้มอบ แต่กระทั่้ซื้อมากพี่น่อยอมีทางปุญ,ญ่อยอู่สามทานพี่นอ่างเนาะสามทานทานผู้ติดแรกกทังพอที่จะช่วยช่วยค่าจ้าง,าง,งากับทังหลังคาเนาะกระทั่งพอผลแรกผลได้ครอบครัวก,กับบริหารสื่อประสมออกน้ำไป่น่อยกับผู้ทีท่ซองกับเป็นของทางเมคูลพี่นอ่งเนาะเมคูนอยู่ทาง แคนาดาเป็นไรเพื่อนเอ๋ยเพื่นอยากสวดช่วยทางครอบครัวข้างนอกอุทัยต่อเติมบ้านท่านซานนี่แหละเพื่อนเนาะกับมาดูนน้ำกันว่าบริษัทขาดยังจะมาเหมาะทางครอบครัวเพิ่นเนาะแล้วกับผู้ที่สามกับเป็นของทางพอสมใจสุธิวงเพื่อนเอ๋ยเนาะเบื้องน้ำกันอีกแล้วก็ประมาณนี้แหละเพื่นเนาะมีอยู่สามท่านเพื่อนเนาะมีแต่ว่ากะมารุ่นมหาสมุทรน้ำกัน มื้ออื่นบาดนี้พี่น้องําจกเริ่มต่อเติมบ้านานทางนออุทัยเฮาพี่น้องเนาะามีแต่ว่าบ่เสียงสิกลับก่นเด้อบาดนี้เด้อเนาะมามื้อนี้ก็มาแจ้งเพิ่มเติมเรื่องนี้แหละเนาะต่อบ้านธานทานนี้อกลับกนเด้อบานี้เด้อสบายดีทางพ่อกับแม่เพิ่นแน่เนาะอืกลับกนเด้อพ่อตูเด้อเออเนอออเเือ มื่อยอปับๆนี้เนาะอากาศเอาประมาณ38 40แล้วบ่จักนี่เนาะป๊าดูมื้อเช้านี้ก็สิมลมได้แต่ว่าในช่วงเวลาตอนบ่ายนี่กยเอาเอาฮอดเนาะตกกลคคืนมันก็อยู่ยาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเติมฮอบดนี้เนาะอ่ะกยังไกลกวนาวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยนาวนี่น้ําเฮาบ่อยากอาด้ไว้เท่านั้นกเส้นหลายมือได้ีเด้เนาะๆอถว่ารายละเอียด ได้พูดได้คุยกับทางอ้ายเพิ่นเป็นสิทธิทเฮมหอาา้อยแล้วบาดนี้เพื่อนเนาะแต่ว่าพร้อมลุยเลยบาดนี้เพื่อนหน่อยสำหรับทางบ้านเนินซานของทางน้องอุทัยเฮาเพื่นอนเนาะเนาะโดยก็สำหรับทางโมเสียงนี่เด้อเพื่นอนเนาะต้องขอบบุญขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่ใจบุญอ,อยู่ทางต่างประเทศเพื่นอนเนาะที่บอ,อ,อกซื้อละกะออกซื้อเพื่นอนเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะก็ขอให้มีแต่สุขภาพ,พร่างกายแข็งแรงปราศจากาโรคภยัยกระเจ็บทั้งปวงเนาะเจ้าทำการทำงาน ทุกคิดอย่างในตอนนี้ก็ขอให้ลุงให้เรื่องในการที่การงานตลอดปีและตลอดไปเดอ้อ,เ,อ,อ,อเพียงเนาะอาจารย์นกาบุเชงสิขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเพียงเนาะไปมาพบม,มาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้อเยสบายดีเดอ้อพีองเนาะสบายดี